บริษัท อัลธิเมท อินโนเทค จำกัด ได้จับมือร่วมกับคุณแมน การิน นักแสดงและผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ตัวเลข ได้ทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ U-Proviw ผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงปรับปรุงแก้ไขดวงตาที่มาจากสารสกัดธรรมชาติ พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่จดสิทธิบัตรจากอเมริกา ให้ความปลอดภัยมั่นใจสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ที่จำเป็นต้องใช้สายตาเป็นเวลานานๆ สำหรับผู้ที่สนใจ U-Proviw ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ก็เริ่มมีจำหน่ายแล้ว โดยผู้สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อ และสอบถามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้ทาง Line Official @UltimateInnotech และแฟนเพจ Facebook Ultimate Innotech
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานที่เราจัดประชุมทุกๆ 3-4 เดือนนะคะจะมีครั้งหนึ่งที่บริษัทค่ะก็จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลแล้วก็วันนี้มีเปิดตัวสินค้าใหม่ค่ะแทบได้ว่าเปิดตัวบอสใหม่เดียว
อาครับผม
ก็คือพี่แมนของเราบอสแมน
ครับ ก็คือเปิดตัวสินค้าใหม่ครับซึ่งเป็นตัวที่ เราสองคนก็ตั้งใจมากๆนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงตาอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราออกกองกันบ่อยๆทำงานอยู่กับแสงทำงานอยู่กับลมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปกติเวลาเราไปเที่ยวแบบเนี้ยครับพี่ไนท์เราสามารถใส่แว่นดำได้ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยเวลาออกไปทำงานเนาะยิ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มถ่ายวิดีโอถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันห้ามใส่แว่น มันทำให้ผมต้องเจอกับสภาวะแสงเยอะ
อ๋อ ใช่ใช่
เลยทำให้ผมมีปัญหาดวงตาเขาเรียกว่าต้อลม แล้วก็ส่งผลต่อมาในเรื่องของตาแดงและตาเหนื่อยล้าง่าย นะครับก็เลยทำให้เฮ้ย
อืม
เรามันจะมีอะไรที่มันสามารถช่วยได้ก็เลยมาเจอกันเนี่ยแหละครับในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจขึ้นมา
ใช่ค่ะเริ่มต้นจริงๆอ่ะไนท์อ่ะทางบริษัท Ultimate Product ค่ะอยากทำในส่วนของดวงตานานละบำรุงดวงตาเพราะว่าต้องเข้าใจค่ะว่าในส่วนของดวงตาจะไม่มียารักษาที่ตรงตัวแค่ยาแก้อาการแต่พอดีไนท์อ่ะก็ทำสินค้าขึ้นมาแต่พี่แมนอ่ะก็เป็นคนที่ทดลองอยู่แล้วสรรหาในสิ่งของดีบำรุงดวงตามันก็เลยมาให้พอดีกันแล้วว่าพี่แมนก็ลองไนท์ก็ลองแล้วเราก็
อืม ครับ
mix and match รวมกันว่าสารสกัดตัวไหนดีลองแล้วเป็นยังไง test เป็นไงจนเราสองคนเห็นว่าเฮ้ยมันใช่แล้วองค์ประกอบทุกอย่างครบก็พอพี่แมนทดลองด้วยตัวเองผลลัพธ์ชัดเจนเราก็เลยเริ่ม launch product ออกมาค่ะปีนี้ตัวตาเราพุ่งเป้าไว้ที่1,000 ล้านอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามีทีมที่พร้อมจะทำตลาดออนไลน์นะคะพร้อมที่จะทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok เอ๊ะเราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหม ได้เนาะ <laughs> TikTok Facebook นะคะที่พร้อมที่จะทำในส่วนของ ad ออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากนี้เขาคุยกับพี่แมนไว้ก็จะทำในส่วนของการเอาเนตการทำโปรโมทของพี่แมนในส่วนของออนไลน์ทั้งหมดที่เป็นสื่อต่างๆด้วยค่ะ
ครับก็คือเราลุยกันแทบทุกแพลตฟอร์มครับจริงๆก็กะว่าจะทำให้ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยซึ่งมันดีเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนที่เขามีแบบเขาเรียกว่า มีปัญหาหรือคนที่รู้สึกว่าอยากจะป้องกันเพราะทุกวันนี้คนใช้ดวงตากันเยอะมากๆให้เขาได้เจอของที่ดีจริงๆก็เลยคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดคือตัวผมเนี่ยถ่ายทอดได้ครับก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถมาช่วยในการตลาดของพี่ไนท์ได้เต็มที่
ใช่ ใช่ค่ะต้องบอกว่าพี่แมนเราสุดยอดมากก็ตั้งเป้าไว้เรามองทั้งปีนะคะก็มองที่ว่าอยู่ที่ยอดกลมๆค่ะ
ตั้ง
1,000 ล้านกับตัวตาเลยใช่แล้วเชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้เรามีนักธุรกิจเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบตัวแทนนะคะตัวแทนที่พร้อมและยกมือบอกว่า จะขายในสินค้าของตัวตาเนี่ยก็คือเกินแล้วค่ะ เหลือแค่เราทำสื่อสนับสนุนค่ะแล้วก็มั่นใจได้ว่ามันจะดีเพราะว่าหลังจากนี้คือพี่แมนทดลองทานเองพี่แมนบอกเล่าประสบการณ์ตรงเองเงี้ยค่ะแล้วตาเนี่ยต้องบอกมันสำคัญมากหาอะไรเปลี่ยนยากไหมคะยากยังไม่มีให้เปลี่ยนเลย
อืม
ดังนั้นแล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ติดจอติดโลกโซเชียลนอนก็น้อยตาแห้งตาอะไรเกิดขึ้นคือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคุณสามารถทานในการป้องกันได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่แล้วครับก็หนักอยู่ครับผมก็ต้องลุยครับลูกสองก็ต้องสู้ทุกอย่างนะครับจะมาแบบว่าเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับต้องพร้อมลุยแน่นอน
ใช่พี่แมนก็มาเปิดบอกว่าเฮ้ยพี่ไนท์ตั้งเป้าเท่าไหร่ถ้าพี่ไนท์ตั้งเป้าหนักอ่ะแมนเล่นด้วยแต่ถ้าเป้าตั้งทำเล่นๆพี่แมนไม่ทำนะ
นะครับ อ่า
ใช
อ่่ะสุดท้ายให้
ครับ
พี่ไนท์กับพี่แมนฝากเลยค่ะสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากในส่วนของ U-Proviw นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราสองคนใส่ใจและตั้งใจมากค่ะอย่างสินค้าตัวนี้ไม่ได้แค่มีสารสกัดที่ดีนะคะยังมีสารสกัดที่เป็น trademark สำคัญในเรื่องของดวงตาด้วยค่ะแล้วก็พี่แมนทดลองเองมาเรียบร้อย
ครับด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็ใช้จริงนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะป้องกันรักษาดวงตาให้ดีขึ้นสดใสขึ้นเนี่ย ไม่ผิดหวังถ้าคุณมา U-Proviw ครับแน่นอน